สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครับผม เป็นเรื่องปกติครับที่เที่ยงคืนจะเป็นเวลากินของพวกเรานะครับ วันนี้มากับใครบ้าง มากับมนุษย์ป้า <laughs> แล้วก็ใช่อะไรอีกผู้หนึ่ง แต่แด
สวัสดีครับ
มาจากคอนเสิร์ตเพแพ้วพราวครับไปหาแนวกิน เดี๋ยวมาเบิ่งเขาสิกินอิหยังแหน่ครับ เดี๋ยวหาแนวกินก่อนครับพี่น้อง สิ่งที่ตั้มกินบ่อยๆนะครับ ก็จะมีนี่ เกี๊ยวกุ้งนี่นะครับ กินบ่อยมาก เกี๊ยวกุ้งหนึ่ง กินอะไรกันป้ากับหลาน
กำลังหาแบบมาม่าโอเคมาม่าไม่โอเค
หนึ่งแล้วนะครับ อย่างที่สองบ่ฮู้ว่าพี่น้องอยากรู้บ่เด้อ แต่ผมอยากถ่ายให้เบิ่งครับ เพราะว่าผมบ่มีแนวถ่าย <laughs> นี่ครับอย่างที่สองที่กินประจำนะครับ อันนี้ได้เลย
อันนี้ได้มาม่าครับเพราะว่าจะกินมาม่ากับข้าว แต่ไม่ใช่ไข่น้ำ
อ๋อ อ่ะ อันที่สองนะฮะ อันนี้เวฟด้วยนะครับ อย่างที่สามนะครับ ที่กินประจำ นี่ อันนี้ก็อุ่นได้นะครับ แต่ว่าผมไม่อุ่น เพราะว่าอุ่นมันใช้เวลานานมันก็ไม่อุ่นอยู่ดีครับ เคยอุ่นหลายครั้งแล้ว ก็เลยบ่อุ่นดีกว่าครับ
เอาทำไมอ่ะ
สรุปได้อะไร
อันนี้มันเป็น
อันนี้กินแล้วหน้าใหญ่ อันนี้กินแล้วหน้าใหญ่ ก
ก็เป็นหรอกิกินมื้อเดียวนึงดอก
นแล้วหน้าใหญ่กินแล้วหน้าใหญ่
มื้อเดียวนึงครับ
มีไหมคะเกาเหลา
เพราะมีโซเดียมเยอะ <laughs> มนุษย์ป้าตามหาอะไร
เกาเหลา
เกาเหลาเอียงในเซเว่นสิมีขายตัวนี้
มีมีเกาเหลาเนื้อ
โอ้ย
ไปหา
อันนี้มันกินง่ายๆคือบ่เอาน่ะแม่น่ะแม่
ไม่อร่อย
เต็มตู้อยู่
เอาน้ำอะไร อะไรไม่เอาไปถ่ายนกนู่นไปถ่ายนก
เรียบร้อยแล้วครับ เซเว่นนี่ดีครับ ไม่ต้องซื้อถุงนะครับ เพิ่นก็สิมีกล่องครับ
อืม
กล่องสินค้า
มีกล่องให้
ที่เพิ่น เขาบ่ เพิ่นบ่เอาไปถิ้มครับ เพิ่นก็เอาไว้ให้ลูกค้าครับ
ถูกแล้ว
โอเคเมือบ้านกันครับ พร้อมรับประทานแล้วครับ คุณป้าเป็นคนจัดเตรียมให้ทุกอย่าง <laughs> คุณป้าเป็นคนจัดเตรียมให้ทุกอย่างเลยนะ นี่เป็นตาแซ่บครับ เจียวกุ้งก็เป็นตาแซ่บพร้อมรับประทานนะครับ ถ้าอยากชิมก็ลองไปหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ บ๊ายบาย นี่คือก่อนนอนนะครับ
ก่อนจะหลับฟังเรื่องผี
อาหารก่อนนอน เบาๆนะครับ เบาๆ อันนี้เบาๆ คุณเปรียวนะฮะ
เพราะพรุ่งนี้ไม่กิน
พรุ่งนี้ตื่นแล้วก็ไปเลยไปขึ้นรถเลย ไม่มีอะไรกิน
เอาลาแฟนๆหน่อยครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับฝากติดตามช่องผู้จัดการผมด้วยนะครับแกกำลังหัดเล่น
โอเคครับ กำลังหัดเล่นนะครับ